มัดตัวเซ่โอนมาตัวเหมือน นะ อืม อืม อืม
นึกว่าเคี้ยวกระเบื้อง อือหือ ปะโถ
อืม
ข้าวเหนียวอ่ะนี่ข้าวเหนียวเหรอพี่
มีมีมี
มีเหรอเอาข้าวเหนียวคำนี้เหนื่อยๆวันนี้ตกปลาอยู่คนเดียวเลยอ่ะได้อยู่คนเดียวอ่ะ
อืม
โอ้โห
ดับเลย
จำ
ยาม
เออจำเป
อืมนี่นี่นี่
เนี่ยละ
เนี่ยที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด
นะ เอา
อืม อืม อืมยังกรอบอ่ะ
กรอบจัด
อืม
เดี๋ยวนึกว่ากระเบื้อง
เดี๋ยว ใจอุตยังมาใช่ไหมวะ อืมกรอบอืม เราใส่ข้าวแล้ว
แจ๋วแจ๋วแจ๋วสุดยอดครับผมวันนี้ ดูซะก่อน